สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำรางวัลป่าฝนที่มีการอัปเดตใหม่นะครับ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วที่ทำไปเนี่ยเป็นการแจกรางวัลชุดเก่า นะครับ มันก็เลยบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมได้ไม่เหมือนกับที่ในคลิปบอก นะ เลยมาทำการอัดคลิปใหม่นะครับ เพื่อให้ดูกันว่าล่าสุดแล้วเนี่ย ป่าฝนให้รางวัลอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลยครับ ป่าฝนจะมีรางวัลทั้งหมด สามอย่างด้วยกัน นะครับ ก็คือรางวัลชนะหรือแพ้ นะครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้คุณก็ได้รางวัลนี้ แต่ได้ไม่เหมือนกัน ต่างกันนิดเดียว นะครับเนี่ยรางวัลผู้ชนะจะได้น้ำสาระสาม นะครับ ไข่ม่วงหนึ่งนะครับ อื่นๆก็เป็นพวกเร่งพวกทรัพยากร นะครับ ถ้าแพ้ แพ้ได้น้ำสาระสองครับ ไข่ม่วงไม่ได้ สปีดก็ได้น้อยกว่า นะครับ นะน้ำสาระได้น้อยกว่ากันอันหนึ่ง นะครับ รางวัลคะแนน คะแนนนี่คือคะแนนส่วนบุคคลนะครับ ของตัวคุณเองอ่ะไม่ว่าคุณจะเก็บดอก จะเอาชนะทหารหรือจะ ยึดช่องทางต่างๆ มันก็จะมีคะแนนมาให้คุณนะครับ สูงสุดที่ สองหมื่น คะแนน สูงกว่านั้นก็ได้แค่นี้ หมายถึงว่าได้รางวัลแค่นี้นะครับ เพราะนั้นทำคะแนนของตัวเองให้ได้อย่างน้อย สองหมื่น คะแนนในการลงป่าฝนแต่ละครั้ง เพื่อคุณจะได้ได้รางวัลเหล่านี้นะครับ ได้น้ำสาระอันหนึ่ง อันนี้สำคัญมากนะน้ำสาระนะผมเน้นเลย ผมลงป่าฝนเพราะน้ำสาระนะครับ ได้ไข่กลายพันธุ์ก็คือไข่ส้มนะครับหนึ่งฟอง นะครับที่เหลือก็เป็นพวกสปีดพวกทรัพยากร นะ ทำให้ได้อย่างน้อย สองหมื่น คะแนนนะครับ ไปเก็บดอกก็ได้วิ่งเก็บดอกก็ได้นะครับ นะไม่นานหรอกแป๊บเดียวก็ได้แล้ว นะครับ ต่อไปครับ รางวัล อันดับนี่คือรางวัลที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ อันเนี้ยมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อก่อนอันดับหนึ่งจะได้น้ำสาระอันดับสองจะได้นู่นได้นี่ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับ ให้เป็นถุงนำโชค ก็คือกล่องสุ่มอะนะครับ อันดับหนึ่งก็ได้ถุงสี่สิบใบแล้วก็ได้สปีด นะครับ อันดับสอง สามได้ถุงสามสิบใบ นะครับแล้วก็ได้สปีดก็คือ ลดหลั่นลงมา แต่ไม่มีน้ำสาระแล้วนะเพราะนั้นไม่ต้องแย่งกันได้อันดับครับ นะครับ ไม่ต้องแย่งอันดับกัน นะคือผมปล่อยเลยผมถือว่าให้เพื่อนๆช่วยๆกันยึดช่วยๆกัน เก็บเกี่ยวเพื่อให้ได้อย่างน้อย สองหมื่น คะแนนก่อน แล้วก็ออกมาลุย ออกมาลุยนะช่วยกันยึดช่องทางนะครับ ไม่ไม่ไม่แคร์ในเรื่องของอันดับละคือไม่แข่งกันเองภายในทีม นะครับ ให้ไปแข่งกับอีกทีมหนึ่ง ดีกว่า นะ เพราะนั้นในป่าฝนนะครับให้ร่วมมือกันนะให้ร่วมมือกัน แล้วก็ช่วยเพื่อนๆที่ใครที่ยังได้เก็บคะแนนน้อยๆก็ให้ไปเก็บเกี่ยวก่อนที่เหลือก็ออกมา ยึดช่องทางนะครับพอยึดได้ก็ค่อย ส่งเพื่อนไปเข้าไปในช่องทางเพื่อจะ เก็บดอก นะครับเป็นการร่วมมือกันสามัคคีกันในทีม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ารางวัลมีอะไรยังไงบ้าง โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูที่ผมได้จริงๆจากป่าฝนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นะนี่ ทีมผมเป็นฝ่ายชนะผมได้น้ำสาระสาม ได้ไข่ม่วงหนึ่ง นะครับ แล้วก็ที่บอกไว้คะแนนส่วนบุคคลครับถ้าถึง สองหมื่น จะได้น้ำสาระอีกอันหนึ่ง ได้ไข่ส้มด้วย นะครับนี่สำคัญเอาให้ถึง สองหมื่น ครับไม่ว่าคุณจะแพ้แต่ถ้าคะแนนคุณได้ สองหมื่น คุณก็ได้น้ำสาระอยู่ดี นะครับเพราะนั้นทำให้ได้ สองหมื่น ก่อนเน้นที่คะแนน สองหมื่น ไปก่อนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ คะแนนอันดับผมอยู่อันดับห้า นะครับ อยู่อันดับห้าผมก็ได้ถุงนำโชค ยี่สิบใบนะครับเนี่ยมันคือถุงสุ่มอะกล่องสุ่มอะนะครับจะได้อะไรเหล่านี้ นะรางวัลก็แก๊กมากเพราะนั้นไม่ซีเรียสเรื่องอันดับนะครับในทีมช่วยเหลือกัน เน้นช่วยเหลือกันเป็นทีมทำงานเป็นทีมนะครับไม่ใช่แข่งกันเอง นะ แต่ก็อย่างน้อยได้ที่หนึ่งสักครั้งก็ยังดีเนาะ เดี๋ยวให้ดูครับผมเคยได้มาแล้ว นี่ครับ เซฟรูปไว้นะว่าครั้งหนึ่งก็เคยได้ เอ็ม วี พี กับเขาเหมือนกันนะครับก็คือได้อันดับหนึ่งของป่าฝนนะ คะแนน เยอะที่สุดนะว่ากันเถอะนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน คะแนนนี้มาจากการครอบครองช่องทางขนส่งธรรมชาติ สิบเอ็ด ช่อง นะครับคะแนนประจำการ คะแนนประจำการก็คือ อยู่เข้าไปช่องขนส่งนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ยึดอะยึดช่องขนส่งแล้วก็ยึดดอกบุกหอมกรุ่น นะครับยึดจนได้เป็นของเราอะนะก็จะได้คะแนนนี้มา คะแนนที่ชนะกองทัพก็คือเอาชนะมดของอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาส่งเข้ามาประจำการแล้วเราก็เข้าไปตีเขานะครับอันนี้จะได้น้อยมาก นะครับได้น้อยมาก เราเข้าไปยึดดอกบุกหอมกรุ่นจะได้เยอะกว่านะครับยึดช่องทางจะได้เยอะกว่า แล้วก็คะแนนรวบรวมครับ คะแนนรวบรวมนี่ แปดหมื่น เลยผมสายปลูกกันเนาะก็รวบรวมเร็วเป็นธรรมดา นะครับก็คือเข้าไปเก็บเกี่ยวดอก ดอกโคมนะครับเข้าไปเก็บเกี่ยวดอกโคม นะให้มดวิ่งเก็บดอกโคมก็จะได้แป๊บๆละ แปดหมื่น แล้วเนี่ย นะครับเพราะนั้น ใครที่ อยากจะได้คะแนน สองหมื่น เพื่อจะเอาน้ำสาระจากคะแนนส่วนบุคคลนะครับ ก็ แนะนำให้ทำการเก็บเกี่ยวดอกโคมนะครับ คะแนนมันจะขึ้นไวมาก ได้ครบแล้วค่อยออกไปลุย ไปช่วยยึดช่องทางขนส่งกับเพื่อนๆก็ได้นะครับ เอาไปสนุกกัน นะ เกมป่าฝนตอนนี้เป็นเกมที่เน้นความสามัคคีเป็นหลัก นะครับ สามัคคีคือพลัง ขอบคุณที่ติดตามคลิปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ